มันน่าสนใจไหมนะปีนี้คือกิจกรรมทุกวันนี้กูเล่นเพื่อเอาเงินล้วนๆเลยเนี่ยตัวในกิจกรรมไม่ค่อยมาใช้เอาไปขายซะส่วนใหญ่นะครับผมจัดมาวันนี้ต้องได้เฮรับต้นเดือนครับ
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA 22 และ FIFA 22 Mobile แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA 15 Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
มาได้เวลาปั๊มเงินกันอีกแล้วนะครับผมปั๊มเงินแล้วก็เอาไปตีบวกนะครับไอ้วงจรอุบาทสัสๆตอนนี้มีกิจกรรม Best Star of Europe ใช่ปะฮะ BOE มันไม่ใช่ว่าซ้ำของเดิมเหรอวะมันต่างกันยังไงวะเนี่ยอ๋อ Best of Europe นะครับอันนี้เป็น Best Star of Europe โอ้โห feel แบบ BOE เหมือนกันแหละแค่แบบอันนึง BOE เล็กนะอีกอันนึง BOE <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเขาใช้โลโก้เป็น E21 นะครับผมโอ้โหกูนี่อยากแวะปั๊มเลยนะตัวทีเด็ดของปีนี้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดเหรอลูกากู แล้วก็มีจอร์จินโญ่อ่ะจอร์จินโญ่แพงสุดเลยไหมเนี่ยอ๋อมีเฟเดริโกเคียซ่าด้วยนะครับมันน่าสนใจไหมนะปีนี้คือกิจกรรมทุกวันนี้กูเล่นเพื่อเอาเงินล้วนๆเลยเนี่ยตัวในกิจกรรมไม่ค่อยมาใช้เอาไปขายซะส่วนใหญ่นะครับผมลุยกันเลยดีกว่านะครับกับกิจกรรม BOE <laughs> ไหนดูซิ 8,000 กดแม่งทีเดียวหมดเลยแล้วกันมา 8,000 ครับลุย อย่างแน่นไม่มีโปรอะไรทั้งนั้นนะครับผมได้มา800เหรียญนะครับกิจกรรมเล่นยังไงยังไม่รู้แต่เพราะว่ามันไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่ายังไงกิจกรรมมันก็วนลูปเดิมนะครับผมกฎกติกาอะไรเงี้ยมันก็มีแลกตั๋วแล้วก็มีรางวัลผู้จัดการใช่ไหมนู่นนี่นั่นโอเคอันนี้เราเล่นรอบเดียวตูมเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอารางวัลผู้จัดการมาเลยเนาะผู้จัดการรู้สึกว่าจะได้เป็นการ์ดบวก8มาด้วยใบหนึ่งอะเนี่ยอุ้ยบวก8บวก5เอาเรื่องเอาไหมหมดเลยจัดมาวันนี้ต้องได้เฮรับต้นเดือนครับนี่กะว่าชีวิตไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้วเลยครับผมไปเราต้องมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับรูปแบบ1รูปแบบ2ใส่เต็มก่อนแล้วกันได้มา9ตั๋ว9ตั๋วนี้ถือว่าเยอะหรือเปล่านะครบตามจำนวนที่กำหนดเพื่อแลกรับรางวัลมีรับ30ดับ มันก็ต้องรับ30แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล่นเอาตั๋วอีกใบหนึ่งแล้วก็เอารับ30มานะครับถ้าอย่างนั้นรูปแบบ1แล้วก็เล่นทีละ1นี่มันน้อยไปเปล่าวะน่าจะน้อยไปนะเพราะโอกาสที่จะได้แม่งน่าจะต่ำ โอเค ค่อยๆกดมาแล้วโอเคมาแลกมาได้เป็นดับ30บวก5นะครับผม แจมรูปแบบ2กดอีกทีหนึ่งไป let's go ได้โอ้โหได้มาอีก9อีกแล้วแม่งเอ้ยมึงจะสัก7สัก8หรือ10ไปเลยก็ไม่ได้เนาะรูปแบบ2เหมือนเดิมน่าจะแตกง่ายกว่านะครับไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ ยังไม่มาว่ะ เอ้ยฮัลโหล <laughs> เฮ้ยมาได้แล้วมาได้แล้วครับ โอเคมาแล้วซาลาเปาเด่นด้านใน <laughs> ทุนนี้เจ๊งก็ยังไม่รู้นะแต่อร่อยดีมีเหรียญเหลืออีก277ใช่ป่ะเดี๋ยวนะรูปแบบ1รูปอ๋อรูปแบบ1มันได้คอนธรรมดารูปแบบ2ได้ลุ้น109ไอ้เหี้ย100ไอ้เหี้ยให้กูลุ้น109ให้กูลุ้นธรรมดาดีกว่านะก็ไม่เป็นไรรูปแบบ2ดีกว่าไป ได้มา10มันต้องอย่างนี้จะได้ประหยัดกูหน่อยอีกใบหนึ่งโหลดช้าโหลดช้าคืออะไรคืออะไรไอ้เหี้ยค้างเลยคืออะไรเนี่ย ช่างแม่งไปดูข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวรับอันนี้มาก่อนเอ๊ะแต่ว่ามันมีอันอื่นที่น่าสนใจไหมคง นี่แหละ the best ละเอามาให้หมดเหลืออีก77ตัวนะครับผมอันนี้ได้ยี่อันนี้ได้รอต้องกดทีละยี่แล้วไม่เป็นไรอ่ะได้ตั๋วอีก4นะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับผม โอเคได้มาอีก2มีอีกไหมมีอีกไหม ขออีกสัก2อ่ะนะเอาสักดับ70บวก5หน่อยไป ได้มาอีก1ว่ะเหลือ3อันสุดท้ายแล้วครับลองนี้ดีกว่า โอ้โหไม่มาจบแล้วอ่ะเท่าไหร่เท่านั้นครับผมสวยหมดแล้วนะครับเหลือตั๋ว7ใบได้เป็นรับ70บวก5มานะก็ต้องเอาแล้วครับไปลุยโอเคครบเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความนะครับผมโอ้โหเกลี้ยงรับมาแล้วเกลี้ยงหน่องนะครับเปิดของในเกมกันต่อครับเดี๋ยวเริ่มจากตั๋วเงินเหมือนเดิมนะครับจาก 3,000M นะที่เราถลุงไปกับคอนเทนต์เซียนบวก10นะครับผม สิ้นเดือนนี้เราเน้นตัวบวก10ไปเลยดีกว่าไหมก่อนจะถึงตรงนั้นเรา ต้องหาเงินมาให้ได้เยอะๆก่อนนะครับรอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะได้ทุนมาทำคอนเทนต์เท่าไหร่นะตอนนี้มี 20,000M แล้วนะครับผมถ้าใช่ดีนะมันต้องได้ตัวแบบแพงๆสักตัวจะได้ขายแบบแจ่มๆซะหน่อยจะได้ไปเริ่มวงจรอุบาทของเราใบแรกเอาเป็นขอลองอันนี้ใบหนึ่งแบบไม่ดาบขอลองใบหนึ่งแบบไม่ดาบดูนะครับเพราะว่าตัวท็อปๆที่เราอยากได้เขาอยู่ในนี้หมดอยู่แล้วนะครับผมลุย เอ้ยไอ้เหี้ย เผลอไปกดเปิด2อันลาป๊อก2เราก็ได้ซีมงเคลียร์นะครับโหกองหลังคู่เลยว่ะโอกาสจะเปิดอันเดียวนะเนี่ยใบเป้งด้วยนะเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะ อ๋อบวก โอเคนึกว่าการ์ดบวก5เมื่อกี้แม่ก็ยังว่าทำไมราคามันถูกจังเลยไอ้การ์ดบวก5มันยังมีอยู่ข้างในนะครับผมประเดิมเลยแล้วกันการ์ดบวก5เมื่อกี้นึกว่า30บวก5ฮัลโหล ไปครับ ขอให้ได้หลุดอะวันนี้ขอให้ได้หลุด ธงชาติอิตาลีโอ้โหเหี้ย กูไม่กล้าเปิดดาว30เลย ข้ามไป เฮ้ยลามอสบวก5 26,000 M โอ้ขายสิครับ FP เยอะ <laughs> ไม่อยากเอาเข้าทีมเท่าไหร่เดี๋ยวขายทิ้งดีกว่าอันนี้เหลือ3ชิ้นไหนดูดิ โอ้วันนี้ไม่ได้กะเอาสูตรอะไรเลยเนี่ยไม่ได้แบบเอาเปิดหน้าเปิดท้ายเลยทั้งนั้นอะใส่เลยไอคอนมาประตู โปรตุเกส ไอ้เหี้ยเอ้ยประตูมาทั้งทีแสดงว่าไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือรับ30ใช่ไหมบวก5มี3ใบโอเคงั้นเราไปเปิดใบนี้ก่อน <laughs> โอ้ยวันนี้ไปรัวจังวันนี้ไปรัวจังดวงกูจะหมดไหมเนี่ยวันนี้32,900 M นี่กิจกรรมแรกของเดือนนะให้กูหน่อยเหอะไปครับ โอ้โห จะว่าไปปาร์คจีซงนี่มันยังแจกอยู่ไหมเนี่ยผมเปิดแพ็คมายังไม่เคยได้ปาร์คจีซงเลยนะโอ้โห 4,900 เฮียถูกใช่ไหมเหลือใบอะไรอีกนะที่มันพอจะได้ลุ้นอันนี้อะไรเนี่ยมีลุ้นไอคอนแล้วก็มี E21 ด้วยนะครับ นี่ถ้า E20 นะ จอดแวะปั๊มแทบไม่ทันไป แรมซี่ 3,200 แล้วก็เหลืออันนี้โอ้โหบวก8กูนี่เปิดการ์ดเป้งรัวๆเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปไปครับ เฮ้ยเมสซี่ แพงไหมเนี่ย คือคนตัวเล็กไม่มีที่ยืนในเกมนี้เลยใช่ไหมก็ 14,000 ป่ะบวก8นะแต่ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่กันนะเมสซี่เนี่ยน่าจะเป็นเพราะรูปร่างด้วยใช่ไหมอย่าเพิ่งไปห่วงรูปร่างเมสซี่เลยห่วงรูปเกมกูตอนนี้ก่อนดีกว่าอันนี้มีสุ่มถึง7อ่ะ ไปเลยครับ หมดคำจะพูด เราลองไปกระจายสล็อตใหญ่หน่อยดิมีปนปีอัพมาด้วยปีอัพอัพปีนะครับ โอ้โหใบเป้งนี่คือแบบเยี่ยมมากนะครับตอนนี้ มันจะยังไงดีนะผมว่านะช่วงที่เราหมดกำลังใจอ่ะใบเป้งมันน่าจะมาเว้ยอ่ะไปก่อนเลยใบแรกไปเปิด1ชิ้น ยูเครน ผมว่าแบบนี้มันไม่เสียวอ่ะมันนี่เลยจัดนี่เลยดับ100บวก5นะครับไม่ต้องดับทำไมคริสเตียโน่ ไม่ใช่ว่ะ อะไรเงี้ย8,000 8,000 0 ถึงบวก6ไหนดูดิ อาเดียนลาบิโอดครวนอันนี้95สุ่มถึง6อ่ะเอาให้สุด เพราะว่า2ใบสุดท้ายคือ <laughs> ถ้า2ใบสุดท้ายนี่ไม่ได้อะไรนี่ก็พังละกิจกรรมเนี้ยพังเละนะครับ โอ้ ตอนนี้เหลือการ์ดบวกอีกไหมผมชอบเปิดพวกการ์ดบวกอะพวกการ์ดธรรมดามันขี้หมูขี้หมาน่ะตัวโอ้โหน่าเอาไปเผาทิ้งเหลือเกินการ์ดพวกนี้หมดแล้วนะครับผมเราจะต้องทำการเปิดเอ้ยอันนี้มี94เหลือใบหนึ่งเปิดซะหน่อยเดี๋ยวเราจะเปิดไอเจ้า E21 นะครับผมให้มันเหลือให้มันเต็มแล้วก็ใช้สูตรที่นั่ง VP 2 ที่นะครับเผื่อจะได้แบบได้ BOE บวก5แบบแพงๆหน่อยมี93ชิ้นเปิดแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับไปลุย เผื่อจะได้ เปิดตัวดีๆมันจะออกจากในนี้นะครับ แต่จริงถ้าเป็นการ์ดไม่บวกอ่ะไอ้พวกเนี้ยผมซื้อเองแป๊บเดียวง่ายกว่านะครับไม่ต้องลุ้นยากด้วยมาตัวกากออกมาให้หมดออกมาจากสำรับนี้ให้หมดครับ ไปฮาซา กุลโดกันล่ะ rate ตัวกากมันออกเยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปทำเล่นทำหัวไปนะครับ โอ้ ใครเนี่ย เดียโก้โชต้าโอเคอ่ะจบแล้วถึงเวลาแล้วทุกคน น่าบอกบุญไม่รับเลยกูเดี๋ยวย่อยทิ้งย่อยทิ้งเลยนะครับผมย่อยตัวไหนดีว่า เอาศาสตราจารย์ไปย่อยแล้วกันศาสตราจารย์แล้วก็2คนอะกองเต้มาเรสคาราสโก ตัวไหนที่พอที่จะทำให้เราโชคดีนะถ้าเราตัดเขาออกไปนะครับเฮนโดอ่ะเฮนโดไปย่อยแล้วกันเฮนโดไปย่อยแล้วกัน2ตัวในส่วนของรับ30เนี่ยเดี๋ยวเอาตัว stat 103 เข้ามาเนาะไอพวก102นี่เอาออกไปเราเน้น stat ก่อนก็ได้วะยาโมเลงโก้เข้ามาแล้วใช่ปะเอาจริงน่าจะโอเคแล้วแหละไอตัว102ก็ปล่อยไว้อ่อยเหยื่อสักหน่อยแล้วกันนะมันคงไม่ออกหรอกมี101ด้วยว่ะ101นี่รู้สึกว่าจะเป็นยาเรมชุกเหรอถ้าอย่างนั้นมึงไปพร้อมกันให้หมดเลยเดี๋ยวผมขอคัดแป๊บนึงนะครับ102ออกไปเราเอาแบบ103ขึ้นนะครับผมพิกฟอร์ดจัดไปโมราต้าหรือจะเข้ามาดีวะอ่ะเอาเข้ามาสักหน่อยก็ได้ถ้าเปิดได้ก็ใจหมาเกินนะครับ เคียซ่าโรนัลโด2คนนี้เท่านั้นนะครับผมไปก็ไปแรก โอ้โห แพทริกชิกว่ะ 10,000 M น่าใช้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยแต่ว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากอะเนาะอุ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วก็ยิงแรงอยู่นะ ก็ฟังดูโอเคแต่ว่ามันเราเน้นมูลค่านะครับผมใบสุดท้ายนะครับ ขอพินิหารจากแว่น OPHTUS นะครับผมมือกูไม่เหลือความทองแล้วต้องใช้แว่นกรองแสงสีทองซะหน่อย ไป คิดเต็นเอ้ยไม่ใช่ว่ะ พ่อแม่ เหี้ยเขาไม่จ่ายคือเขาก็บอกแหละว่าให้โยนให้ทุบได้เต็มที่นะแต่บางทีกูก็เต็มที่เกินไปโอ้โหคือวันนี้ผมว่านะ 8,000 มันควรที่จะได้อะไรที่มันแบบว่าปังกว่านี้นะครับอันนี้ค่อนไปทางพังนะแต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้เหมือนเห็นการ์ดไอ้พวกนี้อยู่เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะลองยังคงมีหวังอยู่อะแม่งเอ้ยเหี้ย สวย ไปจบละ กิจกรรมเฮียนี่พอละดีนะกูเล่นรอบเดียวรอบเดียวจบนะครับรอกิจกรรมหน้าไปเลยโถ่เอ้ยดูดิวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับ เอาแบบมูลค่าสูงสุดเปริสิตบวก8 32,000นะครับถ้าเราตั้งขายนี่คืออุ้ยไม่มีขายด้วย ได้เงินนะแบบนี้ได้เงินนะมีรามอสนะครับรามอสมีขายเยอะเลยนะแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่ไม่มีขาย แพทริกชิกไม่มีมีอยู่5ตัวนะครับก็